Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 029455500
ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการนะครับกระโดดสู่ดวงดาวกับผมกิรติอนันต์สวนชัยนะครับรายการของเราออกอากาศทางช่อง
สวัสดีค่ะ
Super Model Network 1 3 และ 10 นะครับข้างๆผมครับคุณอามุยนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึงครับคุณอามุยครับดีใจนะครับที่คุณอามุยให้เกียรตินะครับเข้ามาในรายการของเราอีกครั้งหนึ่งเอ๊ะคุณอามุยนะครับเมื่อเช้านี้ เห็นบอกเล่าบอกว่าไปรับกรุ๊ปทัวร์ที่มาจากจีนแดงใช่ไหมครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ใช่แล้วจะจินแดงกรุ๊ปทัวร์กลุ่มนี้มาจากปักกิ่งค่ะ
อืมนะครับลูกทัวร์นะครับที่มากันเยอะๆอย่างเงี้ยมาจากแบบกิ่งเนี่ย มีความสนุกสนานนะครับขนาดไหนครับก่อนเขาเข้ามาที่เนี่ยครับก็จะต้องจองตั้งแต่โรงแรมเนาะนะครับอยากไปหนงไปไหนอย่างเงี้ยครับนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปนี้ครับ
ส่วนใหญ่โรงแรมก็บริษัททัวร์เมืองไทยก็จองไว้ล่วงหน้าแล้วแล้วก็ติดต่อกับเมืองนอกสองที่เราก็รวมกันจองไว้ก่อนค่ะ
อื
แล้วอามุยเป็นไกด์ก็มีหน้าที่ไปรับสนามบินหลังจากนั้นก็พาลูกทัวร์ขึ้นรถทัวร์แล้วก็พากลับโรงแรมพักผ่อนวันรุ่งขึ้นก็ไปเที่ยววัดพระแก้วตลาดน้ำวิมานเมฆ
ม อืม อืมคุณอามุยครับเขาจะรู้ได้ยังไงว่าคุณอามุยนะครับเป็นเจ้าของกรุ๊ปทัวร์นี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิอะครับ มันจะมีคนเยอะมากๆเลยนะครับแล้วกรุ๊ปไหนจะ คุณอามุยถึงจะรู้ครับ
อ๋อบริษัททัวร์ก็จะมีบัตรมีทำป้ายใหญ่ๆใบหนึ่งแล้วก็เขียนชื่อบริษัททัวร์ไว้แล้วก็ไปที่สนามบินก็กางป้ายว่ากลุ่มนี้มากับตรงนี้เขาก็มองเห็นกลุ่มทัวร์ก็เดินออกมาหาไกด์
อื
ไกด์ก็พาเขาขึ้นรถทัวร์ค่ะ
ม นี่คุณอามุยผมเคยเห็นอย่างเงี้ยพอไปถึงเสร็จปุ๊บโอเคมีป้ายใหญ่ๆเสร็จปุ๊บกรุ๊ปทัวร์เดินลงมาเสร็จปุ๊บจ๊อกแจ๊ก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 จ๊อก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 30-40คนคุณอามุยทำยังไงอะ
ก็ปกติค่ะก็ให้ลูกทัวร์ทุกคนก่อนขึ้นรถก็ถ่ายรูปต้อนรับก่อนเพราะจะมี ผู้หญิงคนไทยสวยๆแต่งชุดไทยถ่ายกับลูกทัวร์ให้ก็กลับไปที่รักลึกเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองยิ้มเมืองย้ำสยามแล้วก็ให้ต่างชาติดูว่าเนี่ยชุดไทยเราเป็นแบบนี้นะแล้วก็ทุกคนก็ขึ้นไปนั่งบนรถเรียบร้อยหลังจากนั้นหัวหน้าทัวร์ก็ออกมาแนะนำตัวเขาก่อนว่าเขาเป็นหัวหน้าทัวร์หลังจากนั้นก็จะให้อามุ้ยแนะนำตัวมุ้ยเองแล้วก็แนะนำคนขับรถแล้วก็แนะนำประเทศไทยมี
อืม
ประชากรเท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่อากาศเป็นยังไงอันนี้คือหน้าที่ของไกด์ต้องภาคค่ะเราก็มาที่นี่มีอะไรที่จะไม่เหมือนเมืองจีนคือเมืองไทยกับเมืองจีนเดินรถก็ไม่เหมือนกันของเราเดินฝั่งซ้าย
อืม อื ม
คนจีนเดินฝั่งขวา ก็ให้เขาข้ามถนนก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วย
อืม อืมนะครับกว่านะครับก็คือกระบวนการแรกนะครับผ่านสนามบินสุวรรณภูมิ กว่าจะขึ้นรถได้เนี่ยครับที่ต่างว่ามีสัก100คนคุณอามุยมันยากไหมครับ
เอาส่วนใหญ่กรุ๊ปทัวร์หนึ่งก็มานั่งได้เต็มที่รถบัสหนึ่งก็นั่งได้42คนถึง45คนที่นั่งมีแค่นี้
<laughs> ครับ
ถ้า100คนก็ต้องเป็น charter แล้วเขาเรียกว่ามาหมู่เยอะๆภาษาอังกฤษว่า charter
อา
charter ก็มีไกด์2 ถึง 3คนไปรับ
อืมนะครับทีนี้พอขึ้นรถทัวร์เสร็จปุ๊บนะครับการแนะนำตัวเสร็จปุ๊บนะครับไปถึงโรงแรมครับคุณอามุยครับ
อือฮึ อืมก็เริ่มเอาชื่อของ
ปุ๊บ ครับ
รายชื่อแขกแล้วก็ กรอกกุญแจห้องก็จด number ห้องก็แจกกุญแจให้ลูกทัวร์2คนต่อหนึ่งห้อง
อืมนะครับ
หลังจากนั้นไกด์ก็ขึ้นไปดูห้องว่าห้องมีปัญหาไหมแอร์เย็นไหมตู้เย็นมีอะไรบอกอันไหนที่สามารถรับประทานได้อันไหนที่จะต้องทานแล้วต้องเสียเงินก็บอกลูกทัวร์
อืม อะฮะ อาอะฮะๆ
อันนี้คือหน้าที่ของไกด์
อืมเนื่องจากคำว่ากรุ๊ปทัวร์มันจะมากับคำว่ากระเป๋า
กระเป๋าส่วนใหญ่จีนแดงเขาก็จะหิ้วเองคนจีนแดงก็จะไม่ค่อยมีกระเป๋าเท่าไหร่
มันเยอะมากเลยนะกระเป๋าเนี่ย <laughs> อืมอือฮึ
ก็จะหิ้วเองซะส่วนใหญ่
อ๋ออันนี้เป็นความรู้ใหม่หมายความว่านะครับกรุ๊ปทัวร์ที่มาจากฝั่งจีนแดงเนี่ยไม่ค่อยมีกระเป๋าเท่าไรส่วนใหญ่แล้วเขามักจะถือเองด้วย
ใช่
ดังนั้นนะครับภาระหน้าที่นี้ก็เบาพอสมควรเลย
ใช่
นะครับกระเป๋าพงกระเป๋าหายไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาถือเอง
ค่ะส่วนใหญ่จะไม่หายค่ะ
เออ นะครับกรุ๊ปทัวร์ที่มาจากจีนนะครับคุณอามุ้ยครับนะครับพอไปถึงโรงแรมเสร็จปุ๊บนะครับ
ค่ะ
ที่แรกที่เขาถามอยากจะไปนะครับจะพาไปที่ไหนกันก่อนดีครับ
อ๋อรายการส่วนใหญ่ก็ เราโคกันแล้วเมืองนอกกับเมืองจีนมันก็จะบอกว่าวันนี้เวลานี้จะไปไหนก็จะเขียนรายละเอียดให้เรียบร้อยอย่างเช่นวันที่2เนี่ย เราต้องตื่นตั้ง7 โมงเช้า7 โมงครึ่งอาหารเช้า8 โมงออกทัวร์
อือฮึ
ลูกทัวร์ก็ขึ้นรถพร้อมกันแล้วจากนั้นก็พาขึ้นรถเสร็จก็พาก็ไปถึงวัดพระแก้วอันดับแรกต้องชมวัดพระแก้วไปไหว้พระแก้วก่อน
อืม
ค่ะ
อ๋อครับนะครับหมายความว่าตั้งแต่วันที่2ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีสูตรคล้ายๆอะ6
อืม
7 8นะครับก็คือตื่น6โมงกินอาหารเช้า7โมง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นสำหรับคนไทยคนจีนก็ตื่นครึ่งชั่วโมงกินข้าวครึ่งชั่วโมงพอแล้ว
อะไรประมาณนั้นน่ะแล้วแต่สูตร อ๋อ
คนจีนก็ทำอะไรก็เร็วมาก
กินข้าวครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะ
สุดยอดนะคุณอมุยเขาจะกินทันเหรอ
ใช่ กินเร็วมาก
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
จีนแดงก็ทำอะไรจะเร็ว
อืมอืมดังนั้นครึ่งชั่วโมงที่เหลือก็ออกไปเที่ยวเลย
อ่าฮะ ใช่
นะครับไปถึงวัดพระแก้วแล้วเป็นยังไงบ้างครับที่ต่าง
แต่ก่อนที่ไปวัดพระแก้วก็จะบอกลูกทัวร์ว่าต้องแต่งตัวสุภาพผู้หญิงใส่กระโปรงก็ต้องยาวเลยหัวเข่า
ครับ อ่า อืม
ขาสั้นก็ไม่ให้ใส่แล้วก็กางเกงยีนขาดขาดก็ไม่ให้ใส่เข้าไป
อ่า
แล้วแขนกุดก็ไม่ได้ต้องมีแขนต้องแต่งเรียบืร้อย
อ่า อ มอะฮะ
รองเท้าก็ต้องหุ้มส้นมีรัดส้นอย่างเงี้ย
อืม
จะบอกลูกทัวร์ว่าให้แต่งตัวเรียบร้อยแล้วเข้าไปข้างในก็วินขึ้นไปข้างบนถ่ายรูปก็ไม่ได้
อืม
ต้องดูบางจุดที่เราอธิบายเสร็จก็ให้เขาถ่ายรูปก็ต้องบอกแขกด้วย
อืม
ไม่ใช่สูบบุหรี่ก็ไม่ได้ข้างใน
อืมนะครับ
ก็มีกฎของเขาต้องตามกฎ
นี่ทีนี้ไปสถานที่นะครับที่นะครับเป็นที่นิยมของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้วพระบรมมหาราชวัง
ใช่วัดพระแก้ว ใช่
นะครับตลาดน้ำ
ตลาดน้ำใช่
นะครับ ทีนี้เขาคง request เรื่องของช้อปปิ้งแล้วล่ะครับคุณอามุยครับ top hit ของกลุ่มกรุ๊ปทัวร์จีนครับไปช้อปปิ้งอะไรกันที่ไหนครับ
พอ ทัวร์ต่างประเทศมาที่นี่อันดับแรกต้องแนะนำเขาซื้อไปฝากหรือว่าใส่เองก็คือเพชร เป็นพลอยพลอยน้ำเงินพลอยแดงเป็นร้านจิวเวลรี่เครื่องประดับอันดับหนึ่ง
ก็คือเครื่องประดับเนาะ อ๋อกันคืออันดับหนึ่งเลยใครๆมาถึงเมืองไทยสยามเมืองยิ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยครับถ้านะครับพูดถึงนะครับช้อปปิ้ง
ใช่ ขาดไม่ได้เลยต้องพาไปร้าน
ต้องพาไปร้านนะครับเครื่องประดับนะครับมาเป็นของฝากนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมีของฝากเสร็จปุ๊บนะครับนี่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 ผ่านไป1-2วันเสร็จปุ๊บนะครับทีนี้พอเขาจะกลับทำยังไงครับคุณอมุย
ใช่ ใช่ ยังไม่กลับไปร้านจิวเวลรี่เสร็จอีกวันนั้นก็ต้องไปพัทยา
ยังไม่กลับเนาะอ๋อผมลืมไปเลยพัทยาพลาดไม่ได้เนาะ
ต้องไปพัทยา ใช
นะค่รับเขาไป ชายหาดหรือว่าอะไรอะครับตรงนี้ไปพัทยา
อ๋อพัทยาก็อันดับแรกก็คือชายหาด
ครับ
ที่พัทยาสวยมาก
อ่าฮะ
ใช่ลูกค้าต้องมาว่ายน้ำ
ครับ
แล้วก็กลางคืนก็ไปเที่ยวบาร์เบียร์หรือไปดูโชว์เยอะแยะเลย
อื
ของจีนดูเยอะแยะไปหมด
ม โชว์ top hit ที่พัทยาอะไรครับ
ใช่โชว์เยอะ
อืมโชว์ที่เป็นที่นิยมที่สุดนะครับที่จะต้องพาทัวร์ไป
ที่ต้องดูทุกครบเลยก็คือคาบาเล่โชว์
อ๋อ
แต่ที่ต่างประเทศเขาเรียกว่ากระเทยโชว์
อ๋ออ่าฮะที่เป็นทิฟฟานี่บ้างอัลคาซ่าบ้าง ใช่ไหมครับนะครับอันนี้เป็นชื่อเสียงนะครับของเมืองไทยเลยว่านะครับกรุ๊ปทัวร์นี้นะครับต้องไปดูหลังจากนั้นนะครับคุณอามุยครับพัทยาเสร็จ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงต่อครับ
ก็กลางวันก็มีเที่ยวสวนนงนุช
อืม
นงนุชก็ไปดูชมดอกไม้ชมลำไทย
ครับ
แล้วก็ดูช้างโชว์
อือฮึ
สุดยอด
อ๋ออ่าฮะ
ต่างชาติชอบ
นะครับ
ดูช้างเสร็จแล้วต่างชาติก็อยากจะขึ้นไปขี่ช้าง
ครับ
ก็มีรายการพาลูกทัวร์ไปนั่งช้างด้วย
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
อือฮึ
นะครับทีนี้หลังจากนะครับไปต่างจังหวัดมาเสร็จปุ๊บใกล้ๆกรุงเทพนี่เองพัทยา
อืม
ทีนี้ก่อนเขาจะกลับเขาจะต้องย้อนกลับมากรุงเทพอีกครั้งหนึ่งทีนี้มันมีโปรแกรมในกรุงเทพไหมครับหรือว่าตัดเลย
อ๋อมี
ครับ
ตอนกลับมากรุงเทพก็พาเขามาที่มีชมการจับงูสวนงูหรือร้านกระเป๋า
ครับ อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
เครื่องหนัง หลังจากนั้นก็ไปบิวตี้ฟรี
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็มีรายการบางทีก็มีเวลาก็จะเชียร์ลูกทัวร์ไปเที่ยวกาญจนบุรี ไปดูแม่น้ำแควสะพานแม่น้ำแคว
อ๋อ อ๋อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวอีกที่หนึ่ง
ท่องเที่ยวใช่
นะครับแล้ว
ที่ขาดไม่ได้
ขับขาดไม่ได้เลยนะครับ
ขาดไม่ได้เลย
คุณอามุยครับนะครับหลังจากนั้นกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปนี้เสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับวันที่เรานะครับอำลาจากกันนั่นคือวันที่ต้องพาเขาไปส่งสนามบินสุวรรณภูมิอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ
จ้ะ
รู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกว่ากับแขกหลายวันก็ผูกพันส่วนใหญ่ก็จะร้องเพลงให้กลับไปแล้วอย่าลืมคิดถึงเมืองไทยคิดถึงไกด์ทัวร์อามุยด้วย
อ่า
แล้วก็ลูกทัวร์ก็ส่วนใหญ่ว่าสุดท้ายก็ถ่ายรูปด้วยกันแล้วก็ให้ทิปกัน
อ่า
ก็สมัครใจบางคนก็ชอบเขาก็ให้
ครับ ครับนะครับตรงนี้เองนะครับคุณอามุยเนี่ยได้รับนะครับการนะครับเขาเรียกว่ายกย่องนะครับจากลูกทัวร์เป็นส่วนใหญ่นะครับที่นะครับ คุณอามุยนะครับไปให้บริการเขาในการนำเที่ยวจนกระทั่งนะครับบางรายถึงกับมีจดหมายชื่นชมมาย้อนกลับมายังบริษัทด้วยนะครับคุณอามุยครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มทัวร์ที่มาจากประเทศจีน
ใช่
นะครับทีนี้คุณอามุยเองในฐานะที่เป็นคนที่เป็น
ใช่ค่ะ
นะครับคนสากลนะครับจะมีกรุ๊ปทัวร์อื่นๆที่มาจากนะครับฝั่งชาติตะวันตกด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูกันนะครับว่ามันมีความแตกต่างหรือเปล่ากับกรุ๊ปทัวร์นั้นสักครู่ครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 0-945-5500